จิ้งจกมหาเสน่ห์หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งจังหวัดอยุธยา เครื่องรางที่ให้พุทธคุณสูงทางด้าน เมตตา ค้าขายกำลังเป็นที่นิยมมีผู้สหามาบูชาติดตัวเป็นจำนวนมาก เพราะร่ำลือว่าแรงมาก ทางด้านเสน่ห์และเมตตามหานิยม มีผลทางเสริมความสำเร็จ ในทางให้เพศตรงข้ามหลงรัก ทั้งยังดีด้านคงกระพันแคล้วคลาด จึงเป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยม และเป็นที่ต้องการของนักสะสมเครื่องรางในขณะนี้อีกหนึ่งที่จะขาดมิได้ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2446 ที่ตำบลหันสังอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อมีอายุ 12 ปีได้ บวชเณรที่วัดบ้านแจ้ง และได้ศึกษาวิชาการอ่านเขียนที่วัดบ้านแจ้งจนเมื่ออายุครบบวชได้อุปสมบทที่วัดบ้านแจ้งแห่งนี้ โดยมีพระครูพัฒน์วัดบ้านแจ้งเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่า อินทสีโล ด้วยความที่ท่านชอบทางด้านวิชาอาคมตั้งแต่ยังเป็นเณรเมื่อบวชเป็นพระไม่กี่เดือน จึงได้เดินธุดงค์ไปขอศึกษาวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่ด้วยเป็นระยะที่หลวงปู่สุขสุขภาพท่านไม่ค่อยดีและหลวงปู่สุขท่านได้มรณภาพปลายปีนั้นทำให้หลวงพ่อหน่ายเรียนวิชากับหลวงปู่สุขได้เพียงไม่นานแต่หลวงปู่สุขก็ได้ให้หลวงพ่อหน่ายเรียนวิชาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์ย่ามแดง คือศิษย์เอกของหลวงปู่สุขท่านหนึ่ง ที่ได้เรียนวิชากับหลวงปู่สุขไว้ได้หลากหลายวิชา จนหลวงพ่อหน่ายเรียนวิชาได้ครบถ้วน และนับได้ว่าหลวงพ่อเป็นศิษย์สายหลวงปู่สุขอีกท่านหนึ่ง อีกทั้งหลวงพ่อหน่ายยังมีความสนิทเป็นสาธมิกกับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ และหลวงพ่ออีวัดบ้านด่าน ซึ่งหลวงพ่อทั้งสองรูปก็เป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่ารุ่นพี่ของหลวงพ่อหน่ายอีกด้วย เมื่อศึกษาวิชาจนครบถ้วนท่านจึงได้เดินทางกลับวัดบ้านแจ้งและอยู่ช่วยเจ้าอาวาสขณะนั้นบูรณวัดแต่หลวงพ่อท่านมักจะอยู่อย่างเงียบๆและชอบเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่าช้าจนเมื่อมีศิษย์ที่ได้พบเจอพุทธคุณในวิชาอาคมของท่านและเล่าสืบต่อกันไปทำให้มีลูกศิษย์มาฝากตัวนับถือท่านเพิ่มมากขึ้นและวิชาที่โด่งดังของท่านคือการสักยันต์ต่างร่ำลือในด้านพุทธคุณที่คงกระพันชาตรีเป็นอย่างยิ่งเล่ากันว่าเมื่อท่านสักให้เสร็จแล้วจะมีการเอามีดดาบฟันที่ด้านหลังของผู้ที่ท่านสักให้และไม่เคยมีใครได้เห็นเลือดแม้แต่คนเดียวจึงทำให้สมัยนั้นในจังหวัดอยุธยาชายใดที่ต้องการสักยันต์เป็นต้องมาหาหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งกันทั้งนั้น หลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดบ้านแจ้งจนถึงปีพ.ศ. 2512 เจ้าอาวาสวัดบ้านแจ้งได้มรณภาพลงชาวบ้านต่างพร้อมใจกันขอให้ท่านรับเป็นเจ้าอาวาสซึ่งท่านไม่ต้องการเป็นแต่ด้วยขัดศรัทธาไม่ได้ท่านจึงยอมรับเป็นเจ้าอาวาสจนตลอดชีวิตของท่านและไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆทั้งสิ้นและได้ปกครองวัดด้วยความเจริญรุ่งเรืองตลอดมา ท่านได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2531 รวมอายุ 86 ปีพรรษา 74 วัตถุมงคลจิ้งจกมหาเสน่ห์ หลวงพ่อหน่ายท่านได้ทำวัตถุมงคลแจกลูกศิษย์หลายรูปแบบเช่น ตะกรุด ผ้ายัน เหรียญรูปเหมือน และอื่นๆ แต่ที่โด่งดังที่สุด และเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์คือ จิ้งจกของท่าน หลวงพ่อทำจิ้งจกแจกลูกศิษย์ตั้งแต่ก่อนเป็นเจ้าอาวาส เป็นสุดยอดวิชาทางมหาเสน่ห์ที่เรียนจากอาจารย์ย่ามแดง ในระยะแรกๆ จะทำการแกะด้วยไม้มงคลเช่น ไม้พญางิ้วดำ กะลาตาเดียว และเริ่มแกะด้วย งาช้าง จนเป็นที่นิยมต่อมาจิ้งจกของท่านจะมีทั้งแกะเป็นตัวเดียวมีหางตรงปลายเส้นเดียว และสองเส้นและแบบที่เป็นจิ้งจก 2-3 ตัว เกี่ยวพันทับกัน นับเป็นเครื่องรางที่มีศิลปะเฉพาะตัว สิ่งสำคัญต้องจำลายมือการจานยันที่ใต้ท้อง บางตัวมีการจานยันด้านบนด้วย ในระยะแรกหลวงพ่อท่านจะจานด้วยเหล็กจานปลายแหลมจนต่อมายุคหลังๆที่มีลูกศิษย์ต้องการมากขึ้น ท่านจึงใช้วิธีการจานด้วยเครื่องและสิ่งสำคัญที่สุดต้องจำศิลปะการแกะให้ได้ด้วยเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม้ หรือเนื้องา ช่างจะแกะได้มีชีวิตชีวาเหมือนจิ้งจกมีชีวิตจริงๆ การแกะจะเห็นปากจิ้งจกมือจะแบและขาจะต้องนูนเป็นตุ่มรวมถึงต้องดูความเก่าของงาและไม้ให้แห้งเป็นธรรมชาติ จิ้งจกของท่านมีหลากหลายขนาดตั้งแต่ ขนาดเล็ก เซนกว่า จนถึง 3-4 นิ้วก็มี